ภรรยาดาราชื่อดังโพสต์สุดคิดถึงสามี ผู้ที่ล่วงลับหลังอยู่ด้วยกันมา สิบห้า ปีค่ะ แฟนคลับเองนั้นนะคะ คงจะได้ทราบโมเมนต์นี้ ดีเจโก เรืองกิจรัตนกุลค่ะ ที่เพื่อนพี่น้องที่ออกมาให้สัมภาษณ์มากมาย เผยความในใจหลั่งน้ำตาด้วยความเสียใจ และความคิดถึงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ต่างส่งกำลังใจให้กับภรรยาของดีเจโก หรือว่าคุณแนน ที่สาวแนนเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเธอก็โพสต์ผ่านอินสตาแกรมเผยคลิปรวบรวมโมเมนต์อบอุ่นในอดีตของเธอและสามี พร้อมแคปชั่น นับไปนับมา สิบห้า ปีเลยนะ คิดถึงจุง ท่ามกลางแฟนๆเองก็แห่ส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมายเลยทีเดียวละค่ะ